พูดถึงความรู้ ต่อไปอีก ความรู้ มันก็พูดกันทั่วๆไปว่ารู้ดีรู้ชั่วรู้ดีรู้ชั่วนั่นน่ะคือความรู้ แต่แล้วมันก็น่าหัวหรือน่าเศร้าหรือน่าสงสารโดยซ้ำไปที่ว่ารู้ดีรู้ชั่วนั่น มันไม่รู้จะรู้กันอย่างไร แล้วมันแบ่งได้เป็นชั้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 นเป็นพวกเป็นพวกไปซึ่งไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันจริงๆก็ฟังให้ดี พวกอันธพาลมันก็รู้ดีรู้ชั่วไปตามแบบอันธพาล เห็นกงจักรเป็นดอกบัวมันเอาดีเอาชั่วมากลับกันเสีย ถ้าได้ถูกใจของมันมันก็ว่าดีไม่ถูกใจมันมันก็ว่าชั่ว มันเรื่องของกิเลสทั้งนั้นนะของอันธพาลที่ว่าดีดีกิเลสทั้งนั้น รู้ดีรู้ชั่วของอันธพาลนั่นเอามาถือเป็นหลักไม่ได้